ครับ ฮัลโหลเอาแบบอ่าได้ยินแล้ว อ่าก็ฝากเรื่อง ผมไม่มีความรู้เรื่องดนตรีเนาะนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้ให้คะแนนด้วยนะ แต่ก็ฝากลูกๆนักเรียนกองเชียร์ นั่งโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับนั่งแบบนี้ก็ได้นั่งสบายๆแต่ สิ่งที่อยากฝากก็คือ พวกเราเสียงดังได้นะ เชียร์ได้ ร้องเพลงตามตบมือนั่งสบายๆได้นะครับแต่ว่า พยายามนะครับอย่า อย่าเล่นอย่างอื่นนะครับอย่าเล่นเกมอย่างเงี้ยครับพวกเราสนุกสนานไม่ต้องนั่งสมาธินะร้องเพลงลุกขึ้นมาเต้นก็ได้พวกนี้นะครับเหมือนที่ครูหมิวพูดนะครับอันนี้ก็ฝากลูกๆนักเรียนไว้ อามาดูถึง นักดนตรีนะครับพวกเรา ครูก็เห็นความสามารถพวกเราเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับครูก็ไม่มีความรู้หรอกแต่ครูว่าฟังมันเพราะเพราะดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่อยากจะฝากก็คือเรื่อง การพูดเนาะ เวลาเราจะพูดไปไหนเนี่ย นักร้องนำหรือจะมีส่งตัวแทนพูดก็ได้ เปิดนำถ้าวันนี้งานยาเสพติดก็ไม่เห็นมีวงไหนพูดถึงยาเสพติดเลยนะครับ แล้วก็มีแขกอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญเช่นถ้าเราไปที่ ที่ว่าการอำเภอเราก็ควรจะพูดถึงนายอำเภอ เรียนท่านนายอำเภออะไรเนี่ยเหมือนประธานพูดแล้วเรียนท่านรองเนี่ยก็ดีแล้วนะครับก็ไปฝึกนะครับเรื่องการพูด ครับแล้วก็ เรื่อง นักร้องเนาะ นักร้องนี่ เสียงเพราะนะดีทุกวงแต่ว่า ไม่รู้ว่าใครร้องก็อยู่ใต้ นั่งอยู่ใต้ แท่นอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราดูเนื้อก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอยากให้ลุกขึ้นยืนหน่อยได้เห็นใครว่าหน้าตาสวยๆร้องเพราะจังเลยอยากเห็นหน้าตาสวยๆหล่อๆไม่เห็นเนาะตอนนั้นนี้ก็ฝากนะครับฝึกการพูดนะครับเวลาเราเซตดนตรีอยู่นะครับนักร้องก็ควรที่จะพูดพูดเขาเซตดนตรีกี่นาทีเราก็จะพูดอะไรเตรียมมาหาคำคม อะไรมาเตรียมไปเสือในอินเทอร์เน็ตก็ได้แล้วแต่เรานะเพราะนั้นเราก็ไปไปฝึกเตรียมพูดด้วยเหมือนครูเอนะครูเอก็พูดไปเรื่อยๆหาคำพูดที่เหมาะแล้วก็เรียกร้องความสนใจเช่น ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยครับ นะมาแล้วเห็นไหม ใครๆก็อยากหน้าตาดี ใครตบมือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเราก็หาลูกเล่นหน่อยนะ ขอเสียงคนไม่ใส่กางเกงในหน่อยครับ อ้าวมิดเลย หาสิ่งที่เขาเอ่อเพราะมันเป็นลูกเล่นเราไม่สามารถที่จะบอกเขาได้หรอกว่าลุกมือหน่อยครับบังคับได้ก็ใช้ลูกเล่นเนาะประมาณนี้อาครับขอบคุณมากครับ